สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ โอ้เดี๋ยวรอเจ้าของนาก่อน <laughs> พาพี่น้องมารับชมฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีครับนี่ เสี่ยอ้นจัดให้ครับ อยู่กับเจ้าเกษตรพัฒนาพี่น้อง หรือว่าแทมโก้ครับแทมโก้ ไร่นี้มีน้ำนิดหน่อยพี่น้องนี่ โอ้น่าจะเป็นไร่เดียวยาวเลยหรือเปล่านี่ ไร่ยาวๆนี่รถเกี่ยวชอบครับไม่ต้องปีนคันนาบ่อยพี่น้อง ยังไง สงสัยดูรวงข้าวพี่น้อง เจ้าของนาขึ้นไปด้วยนั่นน่ะ นี่ครับดูผลผลิตไร่นี้ รวงดีอยู่นี่เพื่อนๆนะครับพอจะมองเห็นไหมพี่น้องรวงขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋วนะก็จะมีจุดที่บางๆนะครับ ก็อาจจะมีนกมีอะไรมากินพี่น้อง ฟางออกเยอะๆนี่ถือว่าข้าวหนาพี่น้องดูจากฟางก็รู้ครับ ข้าวหนารวงดีครับ ตรงนี้หนานะตรงข้างถนนนี่ ตรงนี้หนาน่าดูเลยเพื่อนๆตรงนี้แหละที่จะได้รวงมากกว่าเพื่อนนี่ อะไรหนูวะหนูวะ โอ้กบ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  โอ้ เจ้าของนาหมานมากกบได้กบตัวหนึ่ง